เบรกแตกเอาไว้กินระหว่างวันนะคะ อิ่มแต่ไม่อ้วน เทมเป้ทอดค่ะ ห้ากษัตริย์สามกษัตริย์ แล้วก็ถั่วเหลืองเอามาทอดอร่อยหอมนะคะ อันนี้สามรสอุดมสมุนไพรตำรับนะคะ ใครที่มีปัญหาไข้หวัดเจ็บคอนะคะ หรือแม้แต่ป้องกันนะคะ เรื่องของเชื้อโรคนะคะ ไวรัสต่างๆนะคะ แล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานตัวนี้เลยนะคะ เนื้อเทมเป้แน่นๆน่ะ เราดูสิเนี่ย เนื้อเทมเป้แน่นๆเลยนะคะ ไม่มีหลุดไม่มีร่วงนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นอาหารเจ plant-based ปลาส้มจี๊ดจ๊าดนะคะ สั่งมาได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อมาตัวนี้ก็คือวัตถุดิบของตัวเทมเป้สามรสนั่นเองนะคะ คัดกรองอย่างดี ใส่เกลือฮิมาลายันนะคะ แล้วนี่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็น้ำมันคาโนล่านะคะ ในน้ำราดสามรสของเรา ยั่วๆไปเลยสิคะ อยากกินแล้ว @456mbexu ทักไปที่ LINE OA นะคะ สินค้าที่ถูกปากลูกค้านะคะ สินค้าคุณภาพถูกปากลูกค้าเป็นสินค้าต้าเฉียนเจ @456mbexu